สวัสดีครับ สวัสดีเอฟซีสู่ผู้สู่คนนะครับพี่น้อง มามื้อนี้มาพบพ้อกันครับพี่น้อง มาพี่น้อง อาหารตามฤดูกาลคือเก่า คักก็อึ่งไข่กันนี่แหละพี่น้อง นี่แหละพี่น้อง นี่แหละอีหยังอะพี่น้อง นี่ อุ้ย พี่น้อง ยอดเห็ดเผาะ นี่ เป็นไง เป็นไงพี่น้อง อาญาบ่ แกงใส่น้ำยานางพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ เอา ฝากพี่ฝากน้องพี่น้อง มาแซ่บๆ กัน อื้อหือ เอิ้นว่ากรุบกรุบ วิธีแกงก็แบบเดียวกับแกงอีหลอกแกงเห็ดเลยพี่น้อง เอาแม่ไปเก็บเองกับมือ ย่านลูกบ่ได้กิน ส่งมาให้ 7 ขีดพี่น้อง แซ่บบ่พี่น้อง แตกปะแปะปะแปะในปาก อื้อหือ ให้พี่น้องรับชมความเพลิดเพลินด้วยกัน มาซดแกงเห็ดเผาะนำกัน แต่ว่าจักปีนี่พี่น้องเอ้ย บ่ได้กิน ใส่ผักขานำหอมๆ แต่ดอกงามๆ แม่ย้านลูกบ่ได้กิน บ้านติดภูพี่น้อง อิหยังออกก็ได้กินเบิด ครับ ส่วนตัวมักดอกน้อยๆ ดอกน้อยมันกรุบๆ ดี แกงมาเลย 7 ขีด ผู้อยู่บ้านบ่ได้กินหลายเท่านี้นี่ ผู้ไปหา มันกินน้อยกว่าผู้ชายทางพี้ อื้อหือ พี่น้อง มันสิเบิดบ่ล่ะ ผู้หลายแท้ เอาเบิดอย่าว่ากันเด้อ ปอแป๊ะปอแป๊ะอยู่ แล้วแต่เปิงบ้าน บางหม่องก็บ่ได้แกงใส่น้ำยานาง บางหม่องแกงใส่น้ำยานาง แม่บอกว่าแกงใส่น้ำยานางมันจั่งแซ่บ แล้วแต่โซนจังหวัด แล้วแต่โซนหมู่บ้าน ก็เปิงบ้าน <laughs> ดอกใหญ่สิแก่ ดอกใหญ่สิเป็นจั่งซี้ แก่ข้างในสีดำแต่ก็กินได้ ดอกน้อยบ่ เอาเด้อ โอ้ย โทษหลายพี่น้อง เอาใหม่ อยากให้พี่น้องเห็น ดอกน้อยๆ ประมาณตรงนี้ ข้างในเป็นขาวๆ เป็นวุ้นๆ ขาวๆ ไอ้หมอนก็มีอีก นั่งเห็นบ่ บ่เบิดพี่น้อง หลาย ฟิน กรุบกรุบในปาก เคี้ยวเพลินเลย ลูกน้อยๆ นะ ยำกรุบๆ ดี หากระดาษเช็ดมือ ครับ หลายพี่น้อง หลายครับ ขนาดบ่ฮอดโลเนี่ย เกือบบ่ได้กินพร้อม ก่อนที่ประกาศ ลาพี่น้องไปก่อนครับ เสียงกำลังสิประกาศ สวัสดีครับ